In a country shaken by years of civil war, a powerful warlord's quest for domination threatens all who stand in his way. Now, the destiny of an empire and the fate of millions will depend on the fight of a few.
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับอาเชียสตูดิโอสมแคลสในรายการแครสอ่านสำราญใจนะครับวันนี้ครับผมมีหนังสือที่น่าสำราญใจมากๆครับแล้วรับรองว่าเป็นเรื่องราวที่คุณผู้ชมรู้จักเป็นอย่างแน่นอนนั่นก็คือเรื่องสามก๊กครับ แต่ครับหนังสือเล่มนี้ไม่ได้กล่าวถึงสามก๊ก แบบที่เราเคยอ่านมาอย่างเดียวนะฮะไม่ใช่สามก๊กแบบว่าเป็นพงศาวดารเป็นเรื่องราวในประวัติศาสตร์เหมือนสามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลังผลนะ แต่เป็นสามก๊กที่เขียนโดยนักเขียนที่มีสำนวนรุ่มรวยแล้วก็โวหารที่แบบว่าน่าดึงดูดน่าสนใจมากนะครับนั่นก็คือยาขอบครับแน่นอนครับยาขอบพูดถึงยาขอบนี่คนเราจะนึกถึงผู้ชนะสิบทิศครับแต่ยาขอบก็ได้เขียนถึงเรื่องสามก๊กไปด้วยกันฮะ ก็ เรื่องที่ยาขอบเขียนเนี่ยฮะก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเอาตัวละครนะฮะในเรื่องสามก๊กเนี่ยมาเล่าด้วยภาษาที่ อ่านสนุกฮะแล้วก็มีฉากต่างๆอยู่ในเมืองไทยเป็นอย่างมากครับหนังสือเล่มนั้นก็คือฮะ สามก๊กฉบับวณิพกนะฮะโดยเล่มนี้นะยาขอบเนี่ยเขียนเล่าถึงตัวละครนะฮะไม่ว่าจะเป็นตั๋งโต๊ะนะฮะ ซึ่งมีการตั้งชื่อที่แบบว่าน่าสนใจมากนะเนี่ยผมจะอ่านให้คุณผู้ชมฟังนะฮะ เรื่องตั๋งโต๊ะผู้ถูกสาปแช่งทั้งสิบทิศนะฮะโจโฉผู้ไม่ยอมให้โลกทรยศเล่าปีผู้พนมมือให้แก่ชนทุกชั้นจิวยี่ผู้ถมน้ำลายรถฟ้านี่คือการตั้งชื่อเรื่องของยาขอบนะฮะก่อนอื่นผมเล่าตรงนี้นะฮะยาขอบนี่นะฮะนามปากกาของโชติแพร่พันธ์นะฮะซึ่งโชติแพร่พันธ์นี่ก็เป็นนักเขียนที่มีบทบาทสำคัญนะทั้งอยู่ในกลุ่มของสุภาพบุรุษด้วยนะฮะแล้วก็เป็นนักเขียนที่ดังมากๆนะเป็นแบบซุปตานักเขียนในยุคยุคหนึ่งนะฮะยุคสมัยหนึ่งก็คือยุคสมัยก่อนปี สองพันห้าร้อย ของเรานะฮะ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบกว่าสองพันห้าร้อยเนี่ยยาขอบนี่ดังมากๆฮะชื่อของยาขอบนี่ก็มาจากจาขอบนะฮะคนที่ตั้งนามปากกานี้ก็คือศรีบูรพานะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยยาขอบเนี่ยเขียนเรื่องตลกลงในนิตยสารสุภาพบุรุษของศรีบูรพานะศรีบูรพาก็เลยตั้งชื่อว่าจาขอบนะฮะหรือยาขอบเนี่ยล้อเลียนกับจาขอบเนี่ยนะฮะซึ่งจาขอบนี่เป็นนักเขียนเรื่องตลกในอังกฤษนะฮะต่อมาฮะหลังจากที่ยาขอบเนี่ยเขียนผู้ชนะสิบทิศแล้วนะฮะก็ได้เขียนเรื่องสามก๊กด้วยฮะเพราะว่ายาขอบเป็นคนชอบค้นคว้าความรู้ต่างๆโดยเฉพาะความรู้เกี่ยวกับเมืองจีนนะฮะ แล้วก็ยาขอบก็จะนำมาเขียนเล่านะเล่าให้มันง่ายๆเข้าใจง่ายๆแล้วก็เห็นภาพมากยิ่งขึ้นยาขอบเนี่ยเขียน สามก๊กเล่มนี้นะฮะ มีฉากต่างๆในเมืองไทยนะฮะ การบรรยายอะไรเนี่ย พูดถึงพาหุรัตนะฮะซึ่งในสามก๊กจริงไม่มีนะฮะพาหุรัตแต่ยาขอบสร้างอารมณ์ร่วมกับผู้อ่านโดยแสดงเห็นว่า ตัวละครในเรื่องสามก๊กเนี่ยฮะ โอ้โหแบบบางทีรบกันพาหุรัตแตกอย่างนี้นะโอ้โหแบบเนี่ยใช้สำนวนภาษาเนี่ยโอ้โหคนไทยอ่านโอ้โหพาหุรัตแตกได้อารมณ์ร่วมครับจึงขายดีมากๆและเป็นที่น่าสนใจมากๆนะปัจจุบันหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างหาอ่านยากนะฮะเพราะว่าเอ่อ ไม่ไม่ไม่เป็นที่ที่ ที่รู้จักของคนเท่าไหร่นะแน่นอนนะผมก็เลยต้องเอามาแนะนำให้คุณผู้อ่านฟังกันนะอ่านได้ได้รู้จักเล่มนี้กันนะสามก๊กฉบับวณิพกนะแค่ชื่อก็เท่ฮะวณิพกนะฮะก็ เป็นการเล่าเรื่องนี่ก็ก็คือเล่าเรื่องสามก๊กนะฮะผ่านตัวละครต่างๆที่ที่ที่ยาขอบยกยกตัวอย่างมาแล้วก็ แต่ละบทเนี่ยแต่ละบทแต่ละเรื่องที่ผมได้กล่าวชื่อเรื่องไปเมื่อกี้เนี่ยยาขอบได้อุทิศให้กับบุคคลสำคัญในชีวิตของของยาขอบมากมายหลายคนรวมทั้งกุหลาบสายประดิษฐ์หรือศรีบูรพาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ฮะนอกจากอ่านแล้วจะได้ความรู้เรื่องสามก๊กนะฮะยังได้ความเมามันความฮาแบบไทยแท้ๆนะฮะอีกทั้งยังได้เห็นภูมิหลังชีวิตของยาขอบและ ความมีสำนวนภาษาที่รุ่มรวยอารมณ์ขันแล้วก็มีโวหารที่น่าสนใจมากๆครับอย่าลืมไปอ่านกันนะครับสามก๊กนะฮะสามก๊กฉบับหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเขียนโดยคนไทยของเราครับยาขอบหรือนายโชติแพร่พันธ์ครับสามก๊กฉบับวณิพกครับเล่มนี้ครับ